สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ระยะนี้นะครับเราจะได้รับฟังข่าวคราวเกี่ยวกับนักเตะไทยไม่ว่าจะค้าแข้งอยู่ที่ยุโรปหรือว่าอยู่ที่เจลีก ไม่ว่าจะเป็นสุพนัทเหมือนตานะครับไม่ว่าจะเป็นเช็คสุภโชคสารชาติ ซึ่งตอนนี้นะครับทางซัปโปโรที่เจ้าเช็คสังกัดอยู่เนี่ย ก็เหลือแมตช์การแข่งขันอยู่เพียง4แมตช์นะครับ โอกาสในการที่จะตกชั้นเนี่ยมีสูงมาก เราก็ต้องรอดูครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเช็คจะ อยู่ต่อหรือว่าจะพาทีม รอดการตกชั้นได้หรือว่าถ้าร่วงลงไปแล้วเช็คจะอยู่ต่อกับทีมหรือเปล่า ตรงนี้เราต้องรอดูนะครับแล้วก็ทางเอกนิษฐ์ปัญญาเองครับก็มีข่าวคราวว่าจะเดินทางกลับมาไทย เช่นเดียวกันกับสุพนัทครับ ดังนั้นนะครับต่อไปนี้เนี่ยครับทีมชาติไทยของเราน่าจะ เหลือนักเตะที่ค้าแข่งอยู่ในยุโรปเพียงคนเดียวคือนิโคลัส มิเคลสันครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวคราวที่มีความเคลื่อนไหวนะในวันสองวันนี้ค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษนะครับเกี่ยวกับนักเตะไทย รวมทั้งข่าวคราวของเจ้าฟ้องนะครับ ปรเมศนะครับที่จะเดินทางไป ร่วมทีมกับอุราวะเรดไดมอนด์ตัวนี้ก็เป็นข่าวมาอีก ก็เป็นเรื่องราวของการย้ายทีมซึ่งเป็นปกติธรรมดาครับของนักเตะอาชีพ ก็อาจจะมีคนสงสัยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการค้าแข่งอยู่ที่ยุโรปว่าทำไม นักเตะไทยไม่ค่อยประสบความสำเร็จเหมือนกับ การค้าแข่งอยู่ที่เจลีก ก็มันมีส่วนหนึ่งนะถ้าจะพูดไปตามมารยาทนะ ก็คือเป็นเรื่องของฝีเท้าที่เราจะต้องพัฒนาอีก นะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง การปรับตัวเข้ากับ คนที่ยุโรปนะมันไม่เหมือนบ้านเราในสังคมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดพูดกันตามตรงไปตรงมานะไม่ใช่การพูดแบบมารยาท มันมีส่วนหนึ่งนะครับส่วนเยอะเลยก็เรื่องเกี่ยวกับ การ ไม่ได้รับนะครับความเสมอภาคนะครับในความเป็นคนเอเชีย ตรงนี้เนี่ย ถ้าเรามา พูดเรื่องเลี่ยงมันก็เหมือนเป็นมารยาทแต่จริงแล้วมันเป็นความจริงครับ เรื่องนี้เป็นความจริงนะ ถ้าเกิดว่า ผมคิดว่านักเตะอาชีพหลายๆคนคงทราบว่า ถ้าเกิดว่าเราไปเล่นในทีมไหนแล้วแนวโน้ม นะครับในการลงแข่งขันมันมี เราก็จะสามารถสปรินต์นะครับ พัฒนาฝีเท้าเราขึ้นมาได้ทำให้เราสามารถเล่นอยู่กับทีมนั้นได้ดีแล้วก็มีโอกาสพัฒนาฝีเท้าไปกับลีกของเขาได้ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเราไปแล้วเนี่ย นะครับโอกาส ของเราเนี่ยที่จริงมันอาจจะมีแต่มันไปติดกำแพง ในลักษณะการ เป็นคนเอเชียหรือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมุมที่เขามองเราทางด้าน ไม่ค่อยบวกอ่ะ มันทำให้เราไม่ได้ลงเล่นนะ การไม่ได้ลงเล่นมันจะคูณ2ครับมันจะทำให้ ฝีเท้าเรามัน drop ลง ถึงแม้ว่าจะขยันหรือว่าตั้งใจขนาดไหนก็ตามนะถ้าได้นั่งสำรอง บ่อยๆนะครับไม่ได้ลงสนามเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ฝีเท้าเราเนี่ยไม่สามารถ พัฒนาคู่ไปกับทีมที่เราไปสังกัดได้ ตัวนี้เป็นหลักความจริงครับ แต่อยู่ในญี่ปุ่นนะ เราสังเกตดูเมื่อ 2 ปี 3 ปีที่แล้วนะ เจ้า เจนะครับชนาธิป สรงกระสินธ์เอง ก็โดนดองเหมือนกันครับ เป็นลักษณะเดียวกันมันเพราะฉะนั้นแล้วผมมานั่งนึกนะเห็นเจยิงประตูทีมชาติซีเรียได้ตอนคิงคัพเนี่ย กับตอนเจไปโดนดองอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยที่ไม่ได้ลงสนามเนี่ย คือมันไม่มีอะไรวัดกันได้เลยครับในการค้าแข้งที่ต่างประเทศว่านักเตะไทยเราฝีเท้าถึงหรือไม่ ที่จริงแล้วถ้าจะพูดเรื่องสโมสรมันก็มีหลายเรื่องนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระแสความนิยม นะครับ การซื้อขายนักเตะนะครับรายได้กับสโมสร การทำธุรกิจนั่นแหละนะครับ ก็จะมีบางสโมสรที่เขามีอุดมการณ์ในการทำจริงก็มีครับ แต่หลายสโมสร นะครับเขาก็ทำเพื่อการค้า ดังนั้นโอกาสที่นักเตะที่จะลงสนามมันก็มีหลายปัจจัยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความนิยมของแฟนบอลนะครับภาพพจน์ของสโมสร ภาพลักษณ์ของสโมสร แล้วก็เป้าหมายนะครับในการทำกำไรในปีนั้นของสโมสรว่าเขามุ่งหมายในเรื่องอะไรในเรื่องการไป แข่งขันฟุตบอลถ้วยนะครับเพื่อเงินรางวัล หรือว่าการ เป็นแชมป์ลีกหรืออันดับสูงของลีกเพื่อจะ ได้ ความนิยมนะครับได้ความ สนับสนุนนะครับจากแฟนบอลของสโมสรของเขา หรือเขาต้องการที่จะทำทีมเพื่อที่จะซื้อขายแลกเปลี่ยนนักเตะ นะครับเป็นฤดูกาลไป มันมีหลายปัจจัยมากครับที่เราจะมามองว่าฝีเท้า เราจะต้องพัฒนาขึ้น นะครับเพื่อที่จะ ไปเล่น ในสโมสรในยุโรปได้ลงตัวจริงแน่นอนถ้าฝีเท้าเราดีอันนี้ไม่ผมบอกไว้เลยครับไม่การันตีครับ มีนักเตะญี่ปุ่นกับนักเตะเกาหลีหลายคนที่ฝีเท้ายอดเยี่ยมแต่ไม่ได้ลงสนามครับ ถ้าไปค้าแข่งอยู่ยุโรป ก็มีบทเรียนมาเยอะแล้ว ดังนั้นนะครับให้ผมพูดตรงไปตรงมาคือไปค้าแข่งอยู่ยุโรปเนี่ย ถ้าจะไปนะครับอย่างสง่างามและมีโอกาสลงสนามเนี่ย มันจะต้องเป็นทีมชาติอยู่ในย่านเอเชียเนี่ยต้องมาจากทีมชาติที่มีอันดับสูงครับ เช่นญี่ปุ่นหรือเกาหลีในระยะนี้นะ ที่เขาสามารถแข่งขันกับทีมในยุโรปหรือว่าอเมริกาใต้ได้อย่างสูสี ตรงนี้แหละครับนักเตะในสโมสรเขาสามารถที่จะลงเล่นในสโมสรในยุโรปได้อย่าง หมดปัญหานะครับหมดปัญหาหมดข้อข้องใจ มันเป็นแนวโน้มแบบนี้เลยครับที่ผมพูดนี่แหละนะครับสรุปแล้วก็เป็นอย่างนี้ฮะ จะบอกว่า มันมีองค์ประกอบเยอะครับที่จะได้ลงสนามในทีมในยุโรปเนี่ยองค์ประกอบมันเยอะ แล้วก็สำคัญที่สุดนะหัวใจมันเลย ผมสรุปเลยหัวใจมันเลยคือ ชาตินั้นๆที่นักเตะสังกัดอยู่ที่เขาเป็นนักเตะทีมชาติในทีมชาตินั้นๆน่ะ ชาตินั้นๆจะต้องมี ranking ที่สูง หรือนะครับต้องมีผลงานที่ดีในฟุตบอลโลก หรือการแข่งขันระดับนานาชาติไม่ว่าจะเป็นยุโรป กับทีมในยุโรปหรืออเมริกาใต้ จุดนั้นน่ะมันจะเป็นจุดเริ่มต้นนะสำหรับนักเตะไทย ที่จะสามารถไปค้าแข่งในยุโรปและสามารถยึดตำแหน่งที่เป็นตัวจริงหรือตัว ที่สามารถได้ลงสนามสม่ำเสมอได้ ตรงนี้ครับ เป็นสิ่งที่ตรงที่สุดแล้วแหละ อย่างอื่นผมคิดว่าเป็นองค์ประกอบ นะครับ แล้วก็การค้าแข่งอยู่ที่เจลีกนี่นะครับ โอกาสของนักเตะไทยเราดีขึ้นในระยะหลังนะ หลายๆคนนะอย่าง เจ้าเช็คนี่ครับก็ได้ลงสนามสม่ำเสมอ ส่วนโกอุ้มนะครับธีราทรบุญมาทันเนี่ย ที่เคยเล่นอยู่ในเจลีกที่ได้ลงสนามเป็นตัวหลักของทีมเลยก็คือโกอุ้มเนี่ยมี การเล่นที่ค่อนข้างที่จะ ยกระดับมาตรฐานขึ้นมาและพัฒนาตัวเองอันนี้ยอมรับเลยนะ ว่าโกอุ้มเนี่ยสามารถเล่นฟุตบอลได้อย่าง ค่อนข้างที่จะพัฒนาตัวเองได้อย่างเด่นชัด ทำให้เขาสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้อย่างไม่มีข้อกังขา นะครับ นี่คือสิ่งที่โกอุ้มเป็นนะธีราทรเป็นทำให้เขาสามารถยึดตัวจริงของมารินอสได้นะครับในตำแหน่งตัวจริงได้ตลอด แต่ทำไมโกอุ้มไม่ไปค้าแข้งอยู่ยุโรปนะครับ เขาไม่เคยที่คิดจะไปเลย เพราะว่าสิ่งที่ผมพูดตั้งแต่แรกนี่แหละว่าที่ยุโรปมันเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับหลายคนอาจจะบอกว่าฝีเท้าดีแล้วจะได้ลงเตะไม่ใช่ครับผมคิดว่ายุโรปนี่ยาก ภาพลักษณ์ กระแส นะครับความนิยมต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง แล้วยังมีเรื่องเกี่ยวกับ มุมมองที่ค่อนข้างที่จะ ยังไม่เปิดกว้างนะ สำหรับทีมในเอเชีย เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้ดีที่สุดคือเราต้องช่วยตัวเองครับ ยกระดับทีมชาติของเราขึ้นไปให้สูงที่สุด ตรงนั้นแหละครับจะทำให้เด็กเราน้องๆเราเยาวชนเราได้มีโอกาสในอนาคต ตรงนี้เป็นความจริง และในระยะนี้เรากำลังเก็บแรงกิ้งฟีฟ่ากันอย่างประณีต ตั้งใจ รวมทั้งนะครับทางโค้ชมาซาดะอิชิเองเนี่ยเท่าที่ผมมองนะผมสรุปเลยว่าทางโค้ชมาซาดะอิชิตอนนี้กำลังเตรียมทีมเพื่อจะแข่ง AFF ครับ ตามเป้าหมายนะครับของสมาคมฟุตบอลประเทศไทย และในรายการเก็บแรงกิ้งฟีฟ่าที่ผ่านมาเนี่ย ส่วนมากเราก็เจอทีมในย่านอาเซียนแล้วก็ ทีมในเอเชียที่แรงกิ้งระดับไม่สูงนัก แตกต่างจากการแข่งขันในเอเชียนคัพแล้วก็คัดเลือกฟุตบอลโลกที่ผ่านมา ทำให้เราสามารถเก็บคะแนนได้ดีครับทำให้เราขึ้นมาอันดับที่ 96 แล้วก็เป็นช่วงที่ มาซาดะอิชินะครับกำลังประเมินนะครับในการที่จะคัดเลือกนักเตะเข้ามาติดทีมนะครับในช่วงนี้เพราะว่าอิชิเองเขาต้องการทำผลงานให้ดีสุดในช่วงแข่งขันทัวร์นาเมนต์ AFF ในปลายปีนี้ และในอนาคตก็คือการ แข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพในรอบคัดเลือกรวมทั้ง รอบแรกของฟุตบอลโลกนะครับในครั้งถัดไปถ้าเกิด อิชิยังได้ลงตำแหน่งเฮดโค้ชต่อไปนะครับเขาจะมีโอกาสได้ ดูแลทัวร์นาเมนต์เหล่านี้ ดังนั้นครับนักเตะอายุไม่มากนะครับเป็น young blood จึงขึ้นมาสู่ทีมเยอะนะครับเป็นการดูตัวดูฝีเท้าแล้วก็เรียกมาติดทีมเพื่อที่จะเป็นตัวเลือก ในการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ต่อไปไม่ว่าจะปีนี้หรือว่าปีหน้านะครับ อิชิก็ได้ เดินแผนในลักษณะนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอเวปลายปีนี้ครับทีมชาติไทยเราก็มีความหวังที่ได้แชมป์นะ ทำให้อิชิเนี่ยค่อนข้างที่จะตั้งใจในการที่จะคัดเลือกนักเตะในระยะนี้ซึ่งใช้ทัวร์นาเมนต์ คิงคัพแล้วก็การเตะใน FIFA Day International A Match นี่แหละครับ เป็นสนามในการ คัดเลือกนักเตะ เพื่อที่เอาเข้ามาติดทีมชาติไทย รวมทั้งนะครับประเด็นปัญหาอยู่การปล่อยตัวนักเตะแล้วก็ทางใน AFF เนี่ยมันไม่ใช่ International A Match ที่เป็น FIFA Day นะครับทำให้โอกาส ของนักเตะที่จะมาติดทีมชาติเนี่ยอาจจะ มี ไม่เต็มที่นะครับดังนั้นอิชิต้องหาตัวเลือกให้เยอะที่สุดครับ ตัวนี้เป็นแผนที่วางไว้นะเท่าที่ผมมองนะ ก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ทั้งเตรียมทีมสำหรับการแข่งขันในอนาคต แล้วก็เตรียมทีมสำหรับการเก็บ ranking FIFA ครับ ตัวนี้แหละครับเป็น เส้นทางที่ผมบอกว่ามันควบคู่ไปทุกอย่างเลยนะมันต้องคิดรอบด้านนะ การแข่งขันที่จะเอาแชมป์ในถ้วย AFF ปลายปีตามเป้าหมายของสมาคม แล้วก็การเก็บ ranking FIFA มันก็ต้องโฟกัสเหมือนกัน และการขยับเลื่อนชั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคะแนน ranking FIFA หรือในทัวร์นาเมนต์ที่อยู่ในระดับเอเชียหรือทัวร์นาเมนต์ใหญ่ของฟีฟ่าเนี่ย มันก็มีผลกับนักเตะเราที่ไปค้าแข่งต่างประเทศ นะครับ เราก็จะเห็นตัวอย่างมาเยอะแล้วครับสำหรับการค้าแข่งที่ยุโรป มันทำให้ผมคิดว่ามันน่าจะได้บทสรุปได้แล้วว่าเราต้องรีบยกระดับทีมชาติไทยเราขึ้นมาอย่างด่วนครับ เพื่อจะให้น้องๆนักเตะเราในอนาคต ได้มีโอกาสลงตัวจริงในยุโรปบ้าง ตัวนี้นะครับ ไม่เป็นอย่างอื่นครับ มันเป็นเรื่องที่ผมพูดนี่แหละ นะครับเราต้องเลิกหลอกตัวเอง เราต้องรู้ว่า เขาไม่เอาเราอะ ทีมชาติเรามันยังกระจอกอยู่พูดง่ายๆพูดตรงไปตรงมาเลย ถ้าเมื่อไหร่ทีมชาติไทยเราเนี่ย ขึ้นไประดับกลางของเอเชียนะ แล้วก็สามารถเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกได้ ranking อันดับเราขึ้นไปอยู่ใน top 50 top 40เนี่ย วันนั้นแหละครับนักเตะไทยเราจะมีโอกาสมากขึ้น บทสรุปมีแค่นี้จริงๆครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์
ฮู
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกับกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์